ตำบักหุ่ง อืมตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง อืมคือเป็นตาแซ่บแท้วะ ไอ้บอยเฮ็ดตำบักหุ่งบ้านๆแซ่บๆให้กินแหน่
ตำบักหุ่ง บ้านๆโอ้ว่าแต่ตื่นเนาะสรรหาแนวกินรถเนาะ บ่เฮ็ดได้นี่คร้านเว้ย
อ้าว แบบนี้บ่ได้เด้บอย
ขอโทษครับ ไปเฮ็ดเดี๋ยวนี้แหละครับเอื้อยนิด
น่ารักที่สุด บักหลาของเอื้อย
ตำบ้านๆอีหลีอันนี้แซ่บแดกพร้อมแซ่บแดกตอน
อื้อหือ
อืม
อืม ป๊าดแซ่บคักพี่น้อง
แซ่บตัวของขึ้นอยากเนาะ
อืม
นอนหลับอยู่ที่จั่งใดเต่ามาหุ่งตำหุ่งอยู่
มันมันอยากเนาะ
อืมขอบคุณ อันนี้ตำลาวๆบ่ใส่น้ำตาลพี่น้อง
เอาเอาตำกล้องนี่
อัน เนื้อแดดเดียวพี่น้อง บ่าวจุนัดแม่ดำหมู่ผมล่ะที่เคยถ่ายคลิปนำกันล่ะช่วงนี้เพิ่นก็ได้เมียแล้วตัวเด้อรูปเมียเพิ่นก็ตัวเดียวฝากเอามารีวิวนะ แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ สามารถไปสั่งได้เฟซส่วนตัวกับบ่าวจุนัดแมวดำหรือ TikTok ก็มีกันพี่น้อง กินง่ายเด้อล่ะ ทอดกินรสนะ
อืม
อ๋อ แสบปากวะ อืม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 
อืม เนาะ
อืม บรรยากาศแรงๆ บรรยากาศสดใส
อืม
ย่างหวนอยู่หมาก็ได้ มึนครับ อืม ดื้อ ข้างในมันก็อีกสวบกินตอน
อืม